เจริญพรเด้อ ญาติโยมนะทุกคนทุกท่านเนาะ ท้ายเสาร์วันที่30กันยายน2566สิ้นเดือนละมื้อนี้ก็ สิ้นไปผ่านไปแต่ละมื้อ เกิดดับนะธรรมชาติ นักบวชนัก ภาวนานะ ผู้สนใจปฏิบัติธรรม ก็เบิ่งธรรมชาติ ด้วยอาการที่สงบนั่นละ ด้วยอาการที่เข้าใจ อาการสงบคือความเข้าใจ มันบ่มีเรื่อง เรื่องมันมี มีแล้วอาจสิมีเรื่องก็ได้ <laughs> มันจึงว่าบ่ให้มีเรื่องนั่นล่ะ เป็นอย่างมันจึงมีเรื่อง มันมีเฮามันมีความ ปรุงแต่งมันหลงในการปรุงแต่ง มันหลงว่าเป็นเรื่องอีหลี เฮ้ยจริงมันบ่มีเรื่อง เนี่ยมันคือธรรมชาติที่เกิดดับ เกิดแล้วก็ดับไปในตัวมันนั่นแหละ นี่สิเป็นเรื่องก็เรื่อง แป๊บเดียวนั่นละ <laughs> เรื่องเกิดเรื่องดับนั่นละ นี่แหละธรรมะเนาะศึกษาแนวใดเนาะสิเข้าใจธรรมชาติ ที่มันบ่มีเรื่องเล่าอย่างเลยต้องศึกษานะ <laughs> บ่ต้องศึกษาอย่างเลย นั่นแหละพระพุทธเจ้ามาบอกเฮาเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ย จะไปเรียนนั่นได้สายมันเป็นของมันอยู่แล้ว มันเข้าใจมันก็เลยบ่มีเรื่องเห็นบ่ นั่นแหละความเป็นเฮาความคิดปรุงแต่งตัวนี้ละสร้างเรื่องเล่าขึ้นมา ในการอธิบาย มันเป็นแนวนั้นมันเป็นแนวนี้ มันเป็นอาการแนวนั้นเป็นสุขเป็นทุกข์ มันอยู่ในนี้แหละเห็นบ่ธรรมชาติของ ความมีเหลือง มีเหลืองก็มีเฮาหั่นละมีตัวตนหั่นละคำว่ามีเหลืองก็ได้ ถ้าหมดเหลืองก็หมายถึงว่าหมดความเป็นเฮาเข้าใจธรรมชาติเขาโอ้เขาเกิดเขาดับอ๋อเหลืองมันมีแค่นี้เนาะเหลืองราวโลก มีแค่ผ่านมาผ่านไปเกิดดับ เบิ่งขณะขณะมันสิ ต่อความยาวสาวความยืดไป ในทางสุขหรือทางทุกข์นี่มันสิมามีสติเบิ่งอันนี้ เข้าใจ ธรรมชาติมันก็สั้นลงเห็นบ่ภพชาติมันสั้นลงความหมายคือมาเห็นปัจจุบันว่าบ่มีเฮานี่แหละมันสั้นจนมันหมดความเป็นเฮามันก็จบละ จบภพจบชาติจบการเวียนว่ายตายเกิด แล้วมันยากหยังการภาวนา อันนี้มันมีแต่เรื่องเหลียวไปใส่ก็ เป็นไปหมด มีแต่ความเป็นคือหลวงพ่อเนาะเป็นขึ้นมาโลด เห็นหยังก็ได้แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์นะความหมายเป็นอารมณ์เป็นอาการเป็นเฮา เป็นตัวเป็นตน นี่แหละคนเฮาบ่ฟังธรรมบ่ได้พิจารณาฟังก็ พอแต่ผ่านหู บ่ได้น้อมเข้ามา พิจารณาอย่าหาเรื่องผู้นั้นผู้นี้แบบว่า ก็ยังมีคู่หูได้ เอ้าเขาเฮ็ดมีถือเอ้ยก็บอกเขาตัวว่าเป็นแน่เห็นไหมสูนขึ้นมาแล้วได้นะ <laughs> สิบ่อันไหนบ่ มันบ่ยาอยู่ได้คน มันจะเฮาสิบ่แบบว่า เขาสิว่าเฮามาว่าไปว่าเขาหั่นนะเห็นบ่ แน่นั้นได้ นี่แหละมันต้องเอา ธรรมะนี่ใคร่ครวญคำนวณเบิ่งจิต เนาะความจริงพัด คือว่าแหละแสบหู บ่อยากฟังความจริงพัด เดี๋ยวกันหนีความจริงบ่พ้นเดี๋ยว คำหวานๆพัดมัก โอ้ยเขาว่าเจ้างามเด้อเจ้าคือดีแต่รถมักขนาดคำเว้าเนี่ยนี่ คำเว้าเจ้าของหัวงอเท่า นี่ ตัวก็เหม็น หน้าตาเว้าวอกคือลิงนี่รถสูนเสื้อเขา มันหลงในคำเว้ามันหลงใน สิ่งปรุงแต่งคำภาษาก็มาปรุงแต่งนั่นละ แล้วเราก็หลงในภาษาหลงในคำเว้า ที่สมมุติกันขึ้นมาที่จริงสมมุติมันก็บ่มีดอก สมมุติมันก็คือสมมุตินั่นละ <laughs> มันก็อธิบายของมันอยู่แล้ว คือมันเป็นสมมุติมันไม่ได้เหมือนความจริงนะเนี่ย ร่างกายก็สมมุติ ภาษาสมมุติเอามาว่าปรุงแต่งบัดนี้เขาไปมาหลงสมมุติเห็นบ่เนี่ยมันหลงตรงนี้ล่ะหลง ว่ามัน เป็นอีหลีฮะ เขาเว้าคือเฮาอีหลีเขาส้มเฮาอีหลีเฮามีความสุขอีหลีกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เนี่ยมันหลอกสิ่งปรุงแต่งในจิตมันหลอกคือความโง่อะ ง่ายๆนะธรรมะนี่หันมาเบิ่งอาการใจเจ้าของอารมณ์เจ้าของเนี่ยมัน บ่อยู่ซื่อๆมันดิ้นรนมันทนได้ยากเห็นบ่ มันทนบ่ได้มันบีบคั้นคือมันมีความสุขคือมันมีความทุกข์ อหย่างเกิดขึ้นนี่มันทนไม่ได้ กาหวงกับมึงสิหวงอย่างแท้นะมันทนไม่ได้ <laughs> กูสิเฮ็ดแนวใดกับมึงว่าหนังกะติกไปยิงบ่เนี่ยมันทนไม่ได้ได้ แม้แต่ความสงบ มันก็คือเงียบอย่างเงี้ยเห็นบ่ เงียบก็ยังทนไม่ได้ยังมีกูมาว่ามันเงียบเห็นบ่คือสงบแท้มื้อนี้ว่าเนี่ยเห็นบ่ยังมีกูสงบ วันนี้คนหลายโอ้ยเรียกหลายได้รำคาญเด้นั่น มันก็มีกูมารำคาญ แต่ละช่วงแต่ละชีวิต มันมีแต่กูเห็นบ่มันมีแต่เรื่องเห็นบ่ ปรุงแต่งไปกับสิ่งกระทบแล้วก็สุขทุกข์ไป ดับไปจบไป เนี่ยมันก็เป็นอยู่ขณะขณะเดี๋ยวนี้แหละ ชีวิตเนี่ยกระทบอย่างกระสุขหรือทุกข์นอเนี่ยมันก็ปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไป เนี่ยบัดนี้เราบ่ศึกษาเห็นบ่มีสติบ่มีปัญญาเรียนรู้ ก็เลยมีแต่กูกับสุขกับทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลยทั้งชีวิต เห็นอยู่บ่ชีวิตผ่านมานะสุขกับกูสุขทุกข์กับกูสุขทุกข์ตลอดมา น้ำตาย้อยย่ำแยะย่ำแยะอยู่ก็มีเห็นว่าเจ้าของทุกข์ ว่าหลงว่าเสพกับสิ่งที่มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน มันเป็นธรรมดาที่พลัดพรากมันเป็นธรรมดาที่ บ่มีหยังยึดมั่นถือมั่นได้ ความสุขมันอยู่ไสความทุกข์มันอยู่ไสมันไม่ได้เหมือน สิ่งที่เฮาที่ต้องมายึด พระพุทธเจ้าให้มาศึกษา ธรรมชาติก็เป็นนี่แหละทุกข์ก็ธรรมดาสุขก็ธรรมดาอย่าไปยึดมันเหมือนเป็นอาการที่ ทุกข์มันลดลงคนก็ว่าสุขเนี่ย แล้วมันก็เพิ่มขึ้นทุกข์เห็นไหมว่าเบื้องหลังกายเฮาหิวแห้งๆเฮาสิทุกข์หลาย จนมันบีบคั้นเฮาทนบ่ไหวเห็นบ่คือบักทองอ่ะโอ้ยกูหิวแห้งๆมันทนไม่ได้มันไม่ไหวได้แม่มาส่งเข้าก็ ส่งเข้าสายแท้หิวนี่รู้จักหยังบ่เนี่ยสูนขึ้นมาแล้วได้บัดนี้บ่ทนไม่ไหวมันความทุกข์ มันบีบคั้นร่างกายอยู่เดี๋ยวมันก็มาบีบคั้นจิตใจเอ๊ะบัดนี้ ถ้าทนบ่ไหว ฆ่าแหละบัดนี้ ตีแม่แหละแล้วมากินข้าวไอ้อิ่มแล้วเนี่ยหรือสำนึกได้บัดนี้ มันมีแหละบนคนบ่มีสติอันนี้บ่มีปัญญาในการกระทบสิ่งต่างๆโดยใช้ปัญญาบีบคั้นให้เจ้าของเป็นทุกข์ ว่านี่มันอำนาจกิเลสมันติดตามเข้ามา นั้นเราต้องมาเรียนรู้ธรรมะให้มัน เข้าใจเป็นนิสัยไป มันสิทุกข์มันสิลดลงมันสิเห็นผลในปัจจุบันนี่ล่ะ มาลองเบิ่งแล้วปฏิบัติเบิ่งแล้วแม่ เสียงอย่างเกิดขึ้น รูปอย่างที่เฮาเห็นเนี่ยเฮาบ่มีเหลืองนี่เฮาสิทุกข์นำบ่ซะเฮาก็เห็นอยู่แล้วเนาะแม่นบ่ เฮาบ่หาเหลืองนี่มันละทุกข์มันละสุขบ่กับสิ่งนั้น สิ่งนี้ มันเหมือนคนอยู่บ่นี่ก็เอาพิจารณาแล้วแม่ตามคำสอนพระพุทธเจ้า มันแค่รูปแค่นาม มันรูปนามเนี่ยแค่บัญญัติขึ้นมาว่าเป็นคนสมมติภาษา ข้อควายนอหนูเจ้าข้อควายมาแต่ไสจะขีดเป็นนั่นเลยอันเดียวนี่ก็สมมติกันขึ้นมาเนาะ ภาษาก็ได้ก็มาสื่อสารกันภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเนี่ยนะภาษาเขมรเนี่ยมันนี่ก็หลายภาษา แต่ว่านี่ร่างเนี่ย เขาสิเอิ้นหยังมันก็ได้แม่นบ่ ภาษาก็ ก็เฮาใส่ชื่อเข้าไป บัญญัติเข้าไปว่าเอิ้นสิ่งนี้ว่าแนวนี้เด้อ ประเทศอื่นเขาก็ว่าเอิ้นคนนี่ว่าแนวใดน้อหั่นน่ะ มันก็ <laughs> เขาไม่ได้เว้าคือเฮา เขาเอิ้นหมาว่าแนวใดเนี่ย เขาไม่ได้เอิ้นว่าหมาได้หั่นน่ะ แต่ว่าหมานะมันก็เป็นของมันแนวนั้นแหละ สิเอิ้นหยังมันก็ได้ คนก็เป็นแนวนี้แหละ สิเอิ้นหยังมันก็ได้ มันไม่ได้รู้เรื่องอะ ร่างกายนี่ก็ได้ แขนนี่ก็มีแม่นแขนนี่ คือเพิ่นเว้านี่ เห็นบ่ คนก็มีแม่นคน ความหมายก็คือเฮา มันเป็นธรรมชาติ คำว่ามีแม่นนะ เป็นธรรมชาติที่เป็นของเขาอยู่ในนี้ เขาบ่มีชื่อ ธรรมชาติที่บ่เที่ยง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไป บ่แม่นตัวตนหั่นน่ะ นี่มันเฮาก็มันมาเข้าใจตรงนี้ ธรรมะเข้าใจนี่ แม่นอีหลีเนาะ บัดนี้มันเว้าหยังสื่อสารหยัง มันก็เอามาใส่เป็นเว้าสื่อสารเข้าใจซื่อ มันสิบ่ทุกข์กับคำเว้า กับการสื่อสาร เพราะว่านี่คือสิ่งสมมุติ คนที่ยังหลงในสมมุติเขาก็ต้องทุกข์นะ เข้าใจได้บัดนี้ หลงในภาษา หลงใน มันปรากฏ เห็นบ่ ฝรั่งนี่เฮาด่ามัน มันสูนใส่เฮาอยู่บ่ เฮาจ่มใส่มัน มันไม่ได้สูนได้ มันมีฮู้จักภาษา บัดนี้เฮาภาษาบัด เฮ้ยแม่ เขาด่าเจ้าได้ไหนบ่ ได้ยินโลด เว้าเมามารถ มึงเว้าให้กูเนี่ย สูนขึ้นมาโลด เห็นบ่ มันหลง เห็นบ่ มันเป็นธรรมะแนวใดบัดนี้ บัดเว้าให้เดียวมันสูนบัด เอ้า ก็เป็นธรรมะที่ว่าเฮาหลงหั้นเด้ หลงว่ามันมีเฮาอีหลี แล้วก็มันมีคนมาด่าเฮา มีเฮา แล้วก็มีเขา นั่น คือบ่ได้ศึกษาธรรมะว่าเฮานี่บ่มี มันไม่ได้มีชื่อว่าเป็นคน เป็นธรรมชาติ ความคิดปรุงแต่งมันเป็นอาการของจิตที่มันหลงในคำเว้า หลงในสมมุติที่สื่อสารกัน ใส่โสข่าวซื่อๆ นี่เฮามายึดมันเลยมีอาการเป็นสุขเป็นทุกข์ในสังขารนี้ เนี่ยต้องพิจารณาเบิ่ง เห็นบ่ เพิ่นมันต้องอาศัยการภาวนาเบิ่งความคิดปรุง มันปรุงไปใส่ มันเป็นของมัน มันแม่นอีหลีได้แม่น เฮาสิตามรู้มันเนี่ย มันบ่ทำชีวิตเฮาผ่านมานะ มันเห็นชัดอยู่ว่ายึดมั่นถือมั่นหยังบ่ได้ เฮาก็แสดงให้เห็นอยู่ว่าบังคับบัญชาหยังบ่ได้ แต่นี้มันต้องมาน้อมใจพิจารณาเบิ่งปัจจุบัน บัดนี้มันสิเห็นชัดกว่า เมื่อมันเข้าใจ มันสิทำงานเอง จิตมันก็สิ โอ้ เห็นโทษนะ ทำความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันก็สิละวางเอง บ่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆ เพราะมันเกิดปัญญาคือความเข้าใจหั่นล่ะ มันก็สิมองกันแบบสงสารเมตตากัน คนเป็นทุกข์เพราะว่าหลงในสิ่งสมมุติ เอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่มี ที่ต้องพลัดพรากอยู่ในนี้ บ่ได้ศึกษาธรรมในนี้แหละ อย่ามีแต่สุข อย่าหนีทุกข์ มาวัดก็เยอะ ได้แนวอารมณ์ดีๆ มันก็แม่นอยู่ดอกอารมณ์ดี แต่มันก็ต้องศึกษาไปว่ามันเป็นสิ่งที่บ่เที่ยง การปรุงแต่งไปในทางดีก็ เราก็ต้องเรียนรู้อันธรรมะ ว่าเพิ่นบ่ให้หลงในสังขาร สังขารคือความคิดดี แต่ว่าเพิ่นเน้นนะเนี่ย เน้นตรงนี้แหละ เน้นให้คิดดี เว้าดี ทำดีเนี่ย มาเว้าสื่อสารกัน เอาใส่ภาษาโลกนี่สื่อสารกัน ในทางที่ดี กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกดี ให้เป็นคนดี ตามโลกบัญญัติ เนี่ย ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเข้าใจตรงนี้แหละ แล้วเพิ่นมีปัญญา เพิ่นก็สิสอนว่า เพื่อเข้าใจได้ว่าสื่อสารกันนี่ก็ดี ให้มันดีนี่ก็ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้เนี่ย เพราะว่าถ้ามันมีตัวตนมายึดเนี่ย ตัวนี้แหละเหตุของทุกข์ ตัวนี้แหละเนี่ย มันก็เลยชี้มามองความที่มันเข้าไปยึดอย่างสักอย่าง เป็นตัวเป็นตน และพิจารณาเบิ่ง เฮาไปเฮ็ดหยัง เฮาก็มีแต่ตัวตนเฮ็ด แม่นบ่ มันสิแฝงไปด้วยกิเลสนี่ แทรกเข้ามาโลด นี่แหละ มันบ่มีปัญญาแทรกเข้าไปในการกระทำต่างๆ เพราะมันก็เว้าแต่อันเก่าละว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติได้ครบหม่อง แค่ความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญ มันบ่เกี่ยวกับชุดเหลือง บ่เกี่ยวกับอยู่วัดอยู่บ้าน ว่าสิ่งปรากฏมันก็คือรูปนาม มันบ่ได้ต่างกันดอก มันก็มีร่างกายคือกัน แค่มาเปลี่ยนใส่ผ้าเหลืองผ้าขาวซื่อๆ ใจมันเป็นแนวใดซะ ใจมันเกิดปัญญาการเห็นรูปนามบ่แม่นเฮาอยู่บ่ นั่นเพิ่นเน้นหม่องนั้นเห็นบ่ อาศัยตัวซอยคือผ้าเหลืองมากระตุ้นให้เกิดสติปัญญาพิจารณา เกิดการศึกษาธรรมะ เฮามาในชุมชนองค์กรวัด เฮาได้มาฟังธรรมเนี่ย มันก็เกิดความเข้าใจบ่แม่นบ่ ว่าชีวิตมันมีความแก่เจ็บตายธรรมดามันมีความโง่หลงกับสิ่งบ่เที่ยงเนี่ย นั่นมันก็ได้พิจารณาไปแหละบัดนี้เฮาอยู่ในโลกมันแล้ว มีสื่อหยังกระตุ้นให้เฮา ได้พิจารณาสังขารอยู่บ่ มันบ่ได้มีแล้วมีแต่ กิเลสแล้วก็ตนเดียวแม่นบ่ พอใจก็ ว่าดีว่าเจ้าดีแหละบ่พอใจก็เจ้าบ่ดียายนี่มีดีดอกเนี่ยไป เรามีดีอีนายนี่นะเราขี้จมขี้นินทาเนี่ยเขาก็เว้าให้เขาก็บ่จะคบ พอเขาได้ยินเขาก็สั่งเขาอีกก็เว้าพื้นเดียวกันนะ นี่แหละธรรมชาติของโลกเขาสิมีแต่สื่อกระตุ้นให้เฮานี่ได้เสพซึ่งกันและกัน ปรุงแต่งขึ้นมาเสพ ปรุงแต่งให้เฮามีอาการชอบชังพอใจบ่พอใจลักษณะนี่เนี่ยเบื้องใจเจ้าของรถ เห็นอย่างปุ๊บมันก็ คิดไปในทางมีตัวตนแล้วเนี่ยมันมีมา ติดตัวมาแล้ว ความเป็นสัตว์โลกนะ บัดนี้เฮาบ่มาศึกษาธรรมบ่มาหยุด บ่หยุดที่จะพิจารณาเนี่ยนะเนี่ย ว่าไอ้ความคิดความปรุงแต่งน่ะมันบ่แม่นเฮามันเป็นสังขารที่ธรรมชาติเขา มันต้องมาแยกก็บัดนี้มาตามรู้เบิ่ง มันแม่นอีหลี เกิดมาก็มาตายไปมาสุขมาทุกข์มาหลงกันอยู่ กับสิ่งที่ต้องตายอยู่แล้ว คือบ่ทำฝึกใจที่มันเข้าใจโลกเข้าไปตามความเป็นจริง นะ คือบ่ทำความเข้าใจ <laughs> สิทำความเข้าใจในได้เนาะบ่ มีความศรัทธาที่จะมารับสื่อเพื่อทำความเข้าใจมันก็เลยขาดความเข้าใจ ในธรรมะ มันมีแต่เข้าใจว่ามีกูไม่ได้เข้าใจว่าบ่แม่นกูได้นี่ร่างนี้ร่างกายนี่ใจนี่ นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นผู้ ประเสริฐสุดในโลก ผู้มีปัญญาเขาจึงแสวงหาความรู้ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ในสะอ่อนนี่อย่างในโลกแล้วบ่ว่าเพื่อสิหาอย่างได้อย่างมากก็แต่ตายกันทุกคน แต่สภาพจิตใจของแต่ละคนมันทุกข์สุขเห็นบ่ นะมันอยู่ในใจนะ พระกรรมฐานเพิ่นนั่งอยู่ในป่าบ่มีทรัพย์สมบัติอย่างสักอย่างเพิ่นมีความสุขแท้ มหาเศรษฐี นั่งอยู่ในคฤหาสน์หรู รถเบนซ์เป็นล้านเห็นบ่บางคันก็200 ล้านบ่ คฤหาสน์หรูพันล้านก็มี อาหารมีแต่แนวกินดีๆเสื้อผ้าราคาหรูแพงตามโลกสมมติเขาแต่ใจเด้เบิ่งใจเจ้าพิจารณาเบิ่งใจเขาดู มีความสุขอีหลีบ่ หลวงปู่มั่นเพิ่นนั่งอยู่ในป่า เฮาเบิ่งใจเพิ่นดูนะ โอ้ย <laughs> มันไม่ได้สะอ่อนได้สมบัตินั่น กุฏิเห็นบ่หลวงปู่หลวงตาเพิ่นอยู่นะ นั่นล่ะ คำว่าใจสงบเฮาภาวนาไปมันละฮู้เองดอก บ่ต้องให้ไผมาบอกดอก มีหยังบ่มีหยัง มีข้าวสารมื้อหนึ่งนี่ โอ้ย มีความสุขแหละชีวิต ได้หยังก็ส่ำนั้นแหละ กินหยังเข้าไปก็ดับไป เห็นดิ เพิ่นเห็นขณะขณะแหละ ทรัพย์สมบัติภายนอกให้มาเลี้ยงธาตุขันธ์นั่นล่ะ ให้อยู่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ได้ เพิ่นบ่ให้ไปหลงไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ แม้แต่ร่างกายก็ยังบ่แม่นเฮา แต่ก็อาศัยร่างกายนี้อยู่ดำรงชีวิตเพื่อศึกษาเรียนรู้ธรรมะ เพื่อละอุปาทานขันธ์เนี่ย นี่แหละมันโชคดีมั่งนี้ล่ะ ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ เนี่ย ดีอยู่เป็นมนุษย์ แต่มันยังไม่ดี เพราะว่าบ่ได้มาศึกษาธรรมนี่ล่ะ มันมีภาษาที่สิอธิบาย มันบ่สื่อสารกันได้ว่า เฮาทุกข์ย้อนหยังเนี่ย มันก็มีการสื่อสาร เฮาเห็นเลยว่าทุกข์มันมีเครื่องศึกษาครบหมด พระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งอุบัติในโลกมนุษย์ เพราะว่ามันเห็นทุกข์พร้อม มันเห็นทางสุขก็เห็นแบบว่า มันเห็นอาการของใจนี่นะ ที่ว่าเป็นสุขก็ได้เป็นทุกข์ก็ได้หั่นนะ มันอยู่ในระหว่างของกึ่งนะ กึ่งทุกขติสุขติ จั่งสามารถที่จะพิจารณาให้เข้าสู่ความเป็นกลาง คือจิตใจที่บ่ยึดมั่นถือมั่นทั้งสุขทั้งทุกข์ได้ เนี่ย ถ้าไปเกิดเป็นเทวดา มันมีแต่สุข มันเราจะพิจารณาบ่ คือคล้ายๆเศรษฐีเขาเห็นอยู่บ่ เขามีสุข เขาบ่จะมาได้บ่ ปฏิบัติธรรม บ่จะมาอดอาหารได้ นี่แหละความเข้าใจธรรมนี่มันเรื่องของจิต เรื่องจิตใจเป็นผู้นำนะ เฮาอาศัยร่างกายสังขารนี้เป็นเครื่องศึกษา เป็นการพิจารณา เฮาอาศัยข้อมูลความรู้ พระพุทธเจ้า เป็นการใคร่ครวญในเรื่องของนาม คือสภาพอารมณ์ อารมณ์จิตใจนี่เห็นบ่ สุขทุกข์เนี่ย มันมีแม่นเฮาเนี่ย พยายามสังเกตเบิ่งดูๆ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย แม้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอารมณ์เห็นบ่ สุขหรือทุกข์หรือเฉยนะ นี่เฮาสิยึดเลยในอาการนี้ แค่เฮาตามรู้มัน แค่มีสติเบิ่งมัน มันมีอาการแนวใดก็เบิ่งมัน มันบ่แม่นเฮาเนี่ย พุทธเจ้ามาสอนนี่ สติปัฏฐานนี่ ให้มีการระลึกรู้ในกาย ในจิต ในเวทนา ว่าบ่แม่นเฮา ไม่ได้แม่นรู้ว่าเพื่อยึดว่าเฮาสุขเฮาทุกข์ เฮามีอารมณ์สุข เฮาผัดจะครอบครอง เฮาผัดจะยึดไว้ แม่นบ่ ธรรมชาติของโลก ของสัตว์โลกนะ มันเป็นทุกข์ เฮาผัดบ่เยอะได้ เยอะผลักออก เนี่ย ผลักออกจากไส ผลักออกจากใจหั่นเด้ <laughs> มันไม่ได้ผลักออกอีหยังนะ มันเห็นเพ้อน่ะ มันจะผลักออกจากใจได้หั่นน่ะ เห็นอีนายนั้นแต่ไกลแบบเฮามีชอบนี่ก็จะผลักออกแล้วได้ เขาอยู่ไกลๆบ่ได้ มีอยากเห็นละ เห็นบ่ ใจได้เป็นผู้กำหนดนะ เห็นคนงาม โอ้ย อย่าย่างเข้าไปหา อย่าไปสัมผัส อย่าได้ยินเสียง ไม่เห็นหน้าเจ้า บ่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวก็บ่ลง คือผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นเว้าหั่นล่ะ <laughs> เห็นหลังคาเฮือนก็ยังดี ข้อยก็มีแฮงแล้ว เห็นบ่ คนมันหลงยึดว่ามีความสุขกับอันนั้นอันนี้ มันปรุงแต่งไป โดยบ่รู้หูว่ามันคือความโง่อวิชชา นี่แหละมันจึงว่าคนเฮามันทุกข์ย้อนอันนี้ แล้วก็ตายย้อนกิเลสนี่แหละ เฮ็ดให้ตาย ความทุกข์ความหลงกัน ปัญญาพระพุทธเจ้านำความรู้นี้มาบอกสาวกผู้ศรัทธา ก็เพิ่นก็เรียนรู้ตาม ก็สบายกันหมดแหละ พ้นไปแล้วโยม พ้นจากโลก พ้นการเวียนว่ายตายเกิด เนี่ย ที่เพิ่นมาบอกมาสอนเฮานี่ เพิ่นเมตตา เพิ่นมีได้อย่างใดกับเฮานะ พระพุทธเจ้าเพิ่นน่ะก็ ครูบาอาจารย์ก็ได้ มันสิหวังหยัง แม่นบ่ เฮาพิจารณาเบิ่งดีๆ สร้างวัดขึ้นมานะ ก็มุ่งมาสอนเดียว แม่นบ่ เฮาว่าเข้าวัด เฮาก็ต้องมาเรียนรู้ธรรมะดับทุกข์ นี่บัดเฮาบัดมุ่งไปแต่ว่าเอาเงินไปให้พระ ไปให้ทำบุญ แล้วก็ว่าได้แล้ว ได้บุญแล้วเฮา เนี่ย ไม่มีตัวตนอุปาทาน เห็นอยู่บ่ นี่แหละ คนขาดความรู้หม่องนี้ ขาดความเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า มันสิพ้นทุกข์ได้แนวใด หลงอยู่แต่ในกับสังขาร คือปุญญาสังขาร บางเทื่อมาเจอแนวซื่อไม่ดีก็ปรุงแต่งไปในทางเป็นบาปอีก นี่คิดได้ว่ามาอยู่วัดแล้วสิบ่ตกนรก คิดได้ว่าสิบ่บาป คำว่าบาปก็คือความคิดที่บ่ดีในใจนั่นแหละ เนี่ย ดังนั้นพระหรือวัด หรือสื่อในศาสนาเนี่ยมาสอนให้เฮาคิดดีเนี่ย พื้นฐานเบื้องต้นแม่นบ่ เฮาไปวัด เฮาก็ไปทำบุญ บุญก็คือความดี ความคิดดี เนี่ย ถ้าเฮาเข้าไปวัดแล้วคิดไม่ดี มันก็เป็นบาปแหละ เนี่ย มันซื่อในวัดมันสอนหยังเฮาได้ซะ ถ้าเฮาบ่มีปัญญาเข้าใจ บ่ใส่ซื่อตรงนี้ให้เกิดความคิดดี เห็นพระมีดีก็สูนเสื้อเพิ่นบ่ เห็นแม่ชีมีดีก็สูน เห็นผู้นั้นผู้นี้มาก็สูนเสื้อ มันก็คิดได้แหละในวัด เดี๋ยวไปเห็นศัตรู เห็นอีนายอันนั้นที่เฮาบ่ชอบหน้ามาวัดคือเดียวกัน ว้าย เบื่ออีนายนั้นเด้ เขาว่า เห็นบ่ มันก็คิดแหละ มันไม่ได้อยู่ได้วัด ต้องอยู่ในวัดแล้วมันสิบ่คิดบาป นั่น มันคิดได้คุมองก็คิดบาปนะ แล้วก็คิดดี มันก็คิดได้คุมอง ไม่จำเป็นต้องมาวัด ความดีนะ เฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้คุมอง ภาวนาได้คุมอง นี่มันบอกมาสรุปแล้วก็ได้ มันอยู่ที่ปัญญา ความเห็นถูกต้อง นี่ความเข้าใจ ว่าร่างกายจิตใจบ่แม่นเฮาเนี่ย มีสติเบิ่งรูปนาม ธรรมชาติต่างๆ นี่มันมีเหมือนตัวตน มันมีเหมือนสิ่งที่ว่าเฮาจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจัง สร้างอารมณ์ให้เจ้าของเสพ เห็นหยังมันก็พิจารณาไปแหละ มันก็เป็นของมันนั่นน่ะเนาะ เป็นหยังน้อใจเฮาคือต้องไปมีเหลือง ต้องไปมีความสุขกับสิ่งนี้ ต้องไปมีความบ่พอใจกับสิ่งนี้ มันเป็นหยังซะ มันเป็นความโง่เนี่ย มันก็สอนใจเจ้าของเลยบัดนี้ นี่แหละเพิ่นจั่งว่าทุกอย่างมันว่าง ความว่างอยู่แล้ว บ่มีหยังเป็นหยัง เป็นอนัตตา นี่ที่ความโง่เจ้าของมันบ่มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงก็เลย มีแต่เรื่องกูขึ้นมาแล้วก็พอใจ กูขึ้นมาแล้วก็พอใจ หลงกันอยู่ในนี้ แล้วก็คนก็แสวงหาแต่แนวพอใจนั่นละ กามตัณหาละ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสที่พอใจ เอามาเสพ มีความสุข ความสุขไปมื้อๆ หนึ่ง สุขแน่ทุกข์แน่ แต่ก็มันก็พออยู่ได้ บ่ได้ทุกข์หลาย เพิ่นว่าเด้ คนเนี่ย มันเป็นแนวนี้เด้ คนที่มีเงินหลายก็ว่า โอ้ย เขาก็บ่ทุกข์หลาย คือเพราะว่าเขามีเงินซื้อกามเนาะ กูเลือกได้ กูมีเงิน ไปมองที่มัน รูปที่มันดีๆ ได้ เห็นบ่ คนจนวัด <laughs> ไปหารูปงามๆ บ่ได้ หาเสียงเพราะๆ